อาอายจ๋า
จ๋า
ถ้าสมมุติว่ากินไม่อิ่มมันจะอ้อนมามียังไง ถ้าอยากกินอีกจะอ้อนว่ายังไง
อย่าให้หนูแค่ มามีค่ะ
จ๋า
ขอเพิ่มได้ไหมจ๊ะ
เอาอีกกี่ตัวคะ
เอาเยอะๆจ้า
<laughs> โอ้ย ลวกจิ้มกุ้งโอเค จัดไป ถ้ากินกุ้งแล้วหนูต้องหายไข้นะ
จ้าหนูหายแล้วจ้า
โอเค พ่อจ๋าบอกว่าอะไรให้ซ้อมเพลงใช่ไหมคะ
จ้า
หนูต้องซ้อมเพลงนะคะพรุ่งนี้เรามีไลฟ์นะ
ค่ะ
โอเค
แต่เพิ่นจะเป็นคนคิงทรงนี้เด้ เพิ่นเป็นคิงซับทรงนี้เนี่ยเป็นคนคิงทรงไข่ถือฝนแน่เลย
น่ะ น่ะ
ไม่ใช่
ลุกเข็มตกจาก เนี่ยข้างหน้า
หมอนัดให้ฉีดยาเก็บ
ฮะ
หมอนัดที่บ้านเราฉีดยาเจ็บ แต่ว่าหาย เจ็บก้นไง
แม่จ๋าไม่เอา
<laughs> กลัวเข็มเหรอ
ตอนเด็กๆไม่กลัวโตมากลัวตั้งแต่ฉีดยา โดนฉีด11 เข็ม วันแรก
ฉีดตรงไหน
11 เข็มวันต่อมา ฉีดตรงนี้แล้วมันกระดูกหน้า